สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำปุ๋ยนะคะ ด้วยการไม่ต้องฉีดพ่นนะคะ โดยเราจะมีส่วนผสมนะคะ ถ่านทุบนะคะ แล้วก็เปลือกไข่บดละเอียดค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สำหรับถ่านนะคะ เราก็จะทุบแบบนี้เลยนะคะ ใส่ถุงแล้วทุบเลยค่ะ วันนี้เราไม่มีครกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทำตามได้เลยค่ะ
ไม่มีครกนะคะวันนี้นะคะ เราก็จะใส่ถุงปุ๋ยน้อยนะคะ แล้วก็ทุบอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ รับรองได้ผลแน่นอนนะคะ เพราะเราใช้อยู่เป็นประจำทางสวนเราก็จะจะสลับใช้ว่าวันนี้จะใช้แบบนี้วันนั้นจะใช้แบบนั้นแล้วแต่ตามสะดวกที่เรามีในช่วงนั้นๆนะคะ ถ้าอันนี้หมดเราก็จะใช้แบบใหม่นะคะ เราจะเอามาบอกเนี่ยจะเอาสิ่งที่เราใช้แล้วได้ผลเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ นั้นนะคะเราก็จะเอาถ่านที่เราตำทุบไว้นะคะ ใส่ไว้ในนี้นะคะกระมังนะคะ แล้วก็ แล้วก็ใส่ เปลือกไข่ที่เราบดไว้นะคะ สักสามช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่ เขาจะได้ ช่วยในการไล่แมลงด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ เราจะใส่สามช้อนโต๊ะเลยนะคะ แบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะใช้จุลินทรีย์ถังสังเคราะห์แสงนะคะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปสักประมาณหนึ่งแก้วก็พอนะคะ กะประมาณว่าให้เขาเปียกอะค่ะ นะคะ เทไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเทไปจากนั้นนะคะเราก็คนให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆคนให้เขาเข้ากันเลยแบบนี้นะคะ เราสามารถที่พอเขาเปียกทั่วกันแล้วเนี่ย นะคะ เราก็จะพักไว้ให้จุลินทรีย์นะคะเขาซึมเข้าไปใน ถ่านนะคะ ให้เขาซึมเข้าไปเลยในถ่านนะคะ แล้วเราก็จะไปทำการโรยกันค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าเราโรยแบบไหนนะคะ รับรองได้ผลแน่เลยมดจะไม่มีเลยนะคะ ใต้ต้นไม้นะคะ เราสามารถที่จะใส่ไปที่กล้วยไม้เราได้นะคะ ตามกกนะคะ กล้วยไม้ก็จะงามด้วยนะคะ ดูค่ะ อันนี้เราใส่อยู่เป็นประจำนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูอันเก่านะคะ อันนี้เราใส่ไว้คราวที่แล้วนะคะ ต้น กล้วยไม้เราจะงามมากดู เห็นไหมคะ ดอก ดอกสวยมาก เห็นไหมคะ ใส่กล้วยไม้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ อย่างต้นดอกไม้เนี่ยนะคะ เทียนหยดนะคะ พวกมดชอบเหลือเกินนะคะ พวกดอกมันเนี่ยเราโรยกำกกเลยค่ะเพื่อนๆโรยไม่ต้องเยอะมากนะคะ แบบนี้ค่ะ ตามกกมะนาวก็โรยได้นะคะโรยไปเลยค่ะ เพราะว่ากกมะนาวเนี่ยบางทีมดก็เยอะเหลือเกินนะคะ มดพวกมดแดงไฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆแล้วแถมยังจะช่วยทำให้เขียวด้วยนะคะ ทำให้เขียวชอุ่มเนี่ยแบบนี้เลยนะคะ เราใช้ใช้แบบนี้เลยประจำนะคะเพื่อนๆค่ะดู จะบอกเพื่อนๆว่าสวนเรานะคะไม่มีสารเคมีเลยนะคะ เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เราทำเองอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่ฟาร์มคุณแม่เป่งด้วยนะคะ ถ้า ทำได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงก็แจ้งมาได้นะคะ เราก็จะมีคำแนะนำกันนะคะ มีอะไรก็แนะนำกันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ